สวัสดีครับผมเล็กกุศลครับ สวัสดีพี่น้องแล้วก็ ทักทาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำเบิร์ดทุกคนทุกคนกันเลยกันนะพี่น้อง ชาว YouTube เฮานะครับมื้อนี้เล็กกุศลนะครับพร้อมด้วย ทีมงานหรือว่า ไอ้ไส้นะครับไอ้ตอดเจริญพันธ์นะครับมื้อนี้ หัวสองคนนะครับ มาทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับมื้อนี้ถือโอกาสครับ เป็นวันหยุดนะครับเลยพาพี่น้องมาเที่ยวน้ำตกอยู่เมือง
Verzasca
เวซัสคานะครับเมืองอะไรนะลูอะไรนะ
นะ
นี่นะครับ
Verzasca
เวซัสคานะครับ
เอ่อน้ำตกที่สวิตเซอร์แลนด์
น้ำตกที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ อยู่เมืองลู
โลคาโน
ลูคาโน่นะครับลูคาโน่ครับครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับเป็นน้ำตกนะครับพี่น้องครับ วันนี้ เข้าได้ความ เมตตาจาก พี่สาวนะครับพี่ตะวันนะครับถ้า ก็เลยถือโอกาสนะครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับของเมืองลูคาโน่นะครับ เออนะครับ เบื้องน้ำตกกันพี่น้องลูคาซ่านะครับเพิ่นว่าสันเนาะแต่ผมอ่านถือบ่ถือเด้อนะครับ เออ ไฟซัสคานะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ เอ่อเมืองลูคาโน่ครับพี่น้อง บรรยากาศภูเขา งามครับพี่น้องเป็นเทื่อแรกแห้งมันครับพี่น้องที่มีโอกาส ได้มา เบิ่งน้ำตกแล้วก็ความสวยงามของบ้านเพิ่นนะครับหลังจาก เข้ามาทัวร์คอนเสิร์ตตอนนี้ก็ ใกล้สิกลับบ้านแล้วครับก็เลยถือโอกาสนะครับ พามาชมบรรยากาศ น้ำตกนะครับโอ้น้ำใสแห้งครับเอาเดี๋ยว สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งความสวยความงามครับ เอ่อด้านล่างเนาะนะครับตอนนี้ว่า อยากจะบอกว่าโอ้งามแห้งครับ น้ำใสปิ้งเลยครับ
ต้องมาเห็น ต้องมาเห็นนะ
อ่าครับโอ้มีโอกาสจะพี่น้องเนี่ยมาทั้งสี่ทั้งพี่ก็จะเริ่มมาน้ำตกนี่เด้อพี่น้องนะครับ
ต้องมาเห็นกับตา เวซัส
อันนี้ถือว่า เป็นบุญของหมู่สองคนอีหลีครับ เออ นะครับเดี๋ยวมีโอกาสมาเยี่ยมมาเยียนบ้านเมืองเพิ่นนะครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันน้อนะครับ เอาเดี๋ยวเฮา
มามา ทางมามัน
เดี๋ยวจะให้พี่ตะวันแล้วก็พี่พัดทิกครับ ไอ้ไอ้ฮักแล้วก็เอื้อยฮักของเฮานะครับ ถ้ายางไว้เบิ่งข้างล่างครับบัดเดี๋ยวว่ามันสีงามส่ำใดครับเอานำผมมากันแล้วกันครับ
น้ำแบบ
อ่ะครับตอนนี้เราก็ สิพาพี่น้องท่านผู้ชมครับ ย่างไปเบิ่งความสวยความงามด้านล่างนำกันเนาะนะครับ ไปเบิ่งไปนำกันครับเป็นเทื่อแรกแหกหมานของผมคือกันนะครับ สมัยตะกี้แต่ก่อนของเข้าเจ้านะครับแต่ก่อนได้นี่ เพิ่นสิเอาหินเรียงๆเรียงๆเรียงกันครับยังคงความเป็น เอ่อความเป็นสมัยตะกี้แต่ก่อนไว้อยู่โอ้เบิ่งภูเขาหน่อยนะครับพี่น้องครับพุ่นนะ
เบิ่งแต่ก่อน
ครับ อันนี้ อันนี้เป็นสมัยใหม่อยู่นั่นสมัยเก่าสิเป็นหินแบบนั้นนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยว สิพาไปเบิ่งน้ำตกข้างล่างก่อนนะครับ
มาเบิ่งหัน
เบิ่งครับ
เบิ่งหันก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปชมไปนำกันครับพี่น้องครับ เอาไปยังไงครับไอ้ตอนครับมีโอกาสมาเท่าไหร่แหกมันเป็นจังไงตื่นเต้นบ่
โอ้ตื่นเต้นครับมีความสุขครับพี่น้องครับผม
เออ
ดูบรรยากาศ
ตื่นเต้น เออ
ภูเขา โดยเฉพาะแล้วถ้าเห็นแต่แต่สายน้ำแม่น้ำไหลบ่เท่าใด
เนี่ ย <laughs> นี่นะครับพี่น้องเฮาทั้งที่เพิ่นกะ วันหยุดจังซี่เพิ่นกะสิพา ครอบครัวเพิ่นเนาะนะครับ มา ย่างเล่นแม่น้ำ โอ้ห้วยบ้านเพิ่นจะแม่นใสเนาะครับเนาะ พุ่นน่ะ คือแตกต่างกับห้วยบ้านข่อยแท้พุ่นน่ะ โอ้ครับเบิ่งพุ่น เป็ด โอ้ยอย่าแก่ส่งโดดเบิ่งเด้เนาะ <laughs> อุ้ย เอาเบิ่งยาวๆไปนำกันเด้อครับพี่น้อง อืมครับ โอ้คือว่าบ่เคยมาเลยแต่คือตื่นเต้นเด้พี่น้อง ตื่นเต้นแต่ทางขึ้นมาได้นี่ไอ้โซเฟอร์ครับนี่ครับ วินวินโซล่านะครับไม่ใช่วินดีเซล <laughs> พาข่อยครับรถมาบ่แม่นฟาดสิบ โอ้ เออ มากับวินโซล่านะ พี่พาทิกทักทายหน่อย โอ
Somebody diving, yeah?
้ เห็นบ่ครับพี่น้องกำลังมุดหาของยังบุนี่มุดหาหอยอยู่ <laughs> นี่ครับกสิมี
Yeah.
สร้างภาพเพื่อนเลยพี่น้องหลายผู้หลายคนครับ
Look for gold.
อื ม
For sure have gold.
โอ้เบิ่งขโมดดำน้ำพี่น้อง
เขา เขาหาท้อง
อ๋อหาทองบ่ซั่น
But small, very small.
อืมไปๆเราเดินไปข้างล่างดีกว่า กาดข้างหลังครับ
อือหือ น้ำมา
เป็นไงครับพี่ตะวันครับมาจักเทื่อแล้วนี่
สองที่เสียเนี่ย
แม่นบ่
สองเที่ย
สองเทื่อ
อืม
พี่ตะวันเฮาเป็นคนจังหวัดไหนพี่ตะวันแนะนำตัวเนี่ย
โคราชจ้ะโคราช
สาวโคราชนะครับวันนี้นะครับ อืม ไปเฮาก็สิย่างไปเบิ่งนำกันครับ
เบิ่งโรงแรมเขาขึ้นตั้ง
ครับโรงแรมครับโรงแรมครับพี่น้อง
เวลาหน้าร้อนเขาเปิดให้นักท่องเที่ยว
เออ อ่ะ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ สะพานนะครับสียาง ข้ามแม่น้ำนะครับ เพื่อจะ ลงไป ด้านล่างนะครับ <coughs> ว้าว งามครับงามครับครับพี่น้องครับ สุดยอด โอ้ยน้ำใสแห้งครับพี่น้อง ครับ เป็นไงครับไอ้ตอดครับ งามบ่
สุดยอดเลย
ใสบ่ใสบ่ใสบ่
ใช่ใช่
โอ้ว่าเป็นห่วยบ้านเฮาเนาะ
อืม
คักกูห่วยบ้านเฮาอีกวะ
แม่นแม่น
บ้านเฮาบ้านโอ้ระวังไงเด้อ
อืม
ครับ โอ้ครับพี่น้องความใสมันใสย้อนหยังครับเพราะว่า น้ำตอนนี้เป็นฤดูร้อนครับพี่น้องเพราะว่าน้ำแข็งนี่ละลายครับ มันก็เลย ไหลลงมาอย่างสวยงามอารามแท้ นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งใกล้ๆย่างไปเบิ่ง ใกล้ๆเลยเนาะนะครับ นี่เลยครับ โอ้ฮัลโหล โอ้บ่ได้แท้ฝรั่งไหนฝรั่งไทยเดียวกันครับ มันอยู่ในตู้ปลาครับพี่น้อง จะมาใส่หายใส่หุ่น นะครับ น้ำครับโอ้เย็นเจี๊ยบเลยครับ คุณนะ ครับ น้ำเย็นแห้งครับ อุ้ย เป็นน้ำมาจากน้ำแข็งเนาะครับ คุณนะ ครับใสครับใส ใสแห้งใสแห้ง ใสจนแบบว่า เห็นพื้นข้างล่างเลยครับ โอ้ นี่ครับ น้ำใสดีครับผม โอ้ มา มานะ สุดยอดเลย โอ้ย ขอท่าขอท่าครับพี่น้อง โอ้ เสียภาพว่าท่าน เฮ้ย หลวงพ่อใหญ่เราเรียนน้ำสร้างมะนาวคนน่ะ นี่ครับ พี่น้องมาจากหลายประเทศหลายสาขากันเลยครับคนน่ะ โอ้ย เบิ่งความใสครับ ฮัลโหล <laughs> นี่ โอ้ยครับ <laughs> ฮัลโหลโอ้ยคือว่าหนาวว่ะ หนาวว่ะพ่อใหญ่ โอ้ สุดยอดแล้วเนาะ อืมครับ น้ำใสแห้งครับ โอ้ย เพิ่งผุนมีไงแล้วกับบ่หนาวคนได้ผุน อ้าวเลาะไปเรื่อยๆครับเลาะไปเรื่อยๆสิพาย่างเบิ่งไปเรื่อยครับเลาะน้ำหวยไปนี่ละ สร้างภาพเพิ่น อยู่เทิงเพิ่น อืม ภาวนาว่าโทรศัพท์อย่าห่อนเด้อ อุ้ยเอามาผมจะพาไปเล่นหม่องนี้ครับ พามาแซ่หม่องนี้ อุ้ย อย่าเมินนะ อุ้ย อุ้ย เย็นครับครับ เอ้ย นะ เย็นครับ มันอยู่ในน้ำมันแต่น้ำแข็งบุด <laughs> โอ้ยคือถอดบ้านเด้บัดนี้ นี่พี่น้องเขาได้เห็นน้ำกัน มันโดนเทื่อครับจะได้มีโอกาสมากสิ นี่ครับ ไฟแห้งครับ โอ้ยปลาพ่อโตเลยมันเย็นแห้ง โอ้เดี๋ยวนะ ครับ ดีแต่ว่าบ่แม่นบ่มีขี้ไข่น้ำครับ อันนี้มันบ่มีขี้ไข่น้ำมาได้ครับมันเลยบ่จากท่านบ่เมินมาได้ ไข่อยู่ไข่อยู่ เอา ครับ ตอนนี้ก็เป็น ฤดูร้อนของเขาเจ้าเนาะครับเนาะ ประมาณเดือน เอ่อพฤษภา ไปหามิถุนากรกฎาคมสิเป็นช่วงเขาหน้าร้อนของเพิ่นนะครับ นี่ ครับเพิ่น เออ มื้อนี้ถือว่าโชคดีครับ ฝนบ่ตก เป็นบุญของหมู่เฮาครับ เป็นบุญของผม นะครับ อุ้ยเดี๋ยวจะค่อยๆย่าง ย่างให้เหมือน อันนี้ให้เป็นที่หนึ่ง คล้ายๆสามพันโบกบ้านผมอยู่ สามพันโบกก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะนะครับจังหวัดอุบลเฮา ตัวนี้ก็โอ้ ที่ว่าเป็น signature เลย โอ้ย เอา ปีนไปน้ำกัน เมื่อยกับประหยัดนะบ่นี่ โอ้ เอา โอ้เมื่อก่อนนี่ครับเห็น ฝนตกครับ หาหมองรับฝนก่อนครับพี่น้อง โอ้ ฝนมาฝนมา ฝนมาครับ ถอนสมอก่อนครับ ฝนตกครับเมื่อกี้ โอ้ เรียนรับฝนกันจ้าละวันเลย นะครับ โอ้ขึ้นมาจาก มันตกเกือบว่าท่านเมื่อกี้นี่ แต่ก็เศร้าแล้วล่ะครับ ฝนตกแดดออกนะครับ อ่ะ ขึ้นมาทั้งโคกแล้วบัดนี้ อาจจะสิพาเบิ่ง บรรยากาศบ้านเมืองเพิ่นนะครับ ว่าสมัยตะกี้แต่ก่อน มันก็จะสร้างบ้านกันแบบใดครับ ครับนี่ก็เป็น สมัยตะกี้แต่ก่อนนะครับ มันจะเอา หินน้ำมูนี่แหละครับมาเทิร์นเทิร์นเทิร์นกันไว้นี่ มันก็ให้เป็นบ้านสมัยเก่านะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นหอนาฬิกาครับ เป็นไงครับคุณตอดครับ
โอ้สนุกสนานครับพี่น้อง
เรียนกับเรียนมากกับท่าน
อาการเป็นไงว่าท่านฝนตก
<laughs> ฝนตกครับเมื่อกี้ผมมาหอดตัวนี้ครับ ว่าสิหาทางขามาหมองเดี๋ยวมันมันน้ำแห้งเนาะบ่บ่บ่เสี่ยงครับบ่เสี่ยง ก็เลยเรียนมาให้แต่จะเป็นสวนนะครับเดี๋ยว มาสิพาไปอยู่แต่ว่ามันคือสิบ่คือปานใดครับเพราะว่าฝนฝนเริ่มมาแล้วเนาะนะครับ อ่ะ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณขอบคุณนะครับ เอื้อยนะครับเอื้อยฮักเข้าเนาะครับพี่ตะวันแล้วก็พี่พาทิกนะครับ พี่ผ้า เอ่อเล็กกุศลแล้วก็ ไอ้ตอดเจริญพันธ์นะครับ มาเบิ่งน้ำตกนะครับ สวยงามที่สุดนะครับ วันนี้ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นตั้งแต่ทางขึ้นมาพุ่นละนะครับ สำหรับวันนี้ก็สิขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันเด้อนะครับ ฝากกดติดตามช่องเล็กกุศลแล้วก็ ฝากกด subscribe ให้น้ำแน่นะครับ งานขึ้นมาหอบ <laughs> อ่ะสำหรับมื้อนี้ต้องขออำลาพาจากกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเด้อครับ โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับ เล็กกุศลมีโอกาสได้ไปเที่ยวหม่องไหนหรือว่าเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็สิพยายามบันทึก แล้วก็เก็บภาพความทรงจำให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็ เอามาฝากจังซี่ล่ะครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe น้ำเนียกันแล้วกันเด้อสำหรับมื้อนี้เล็กกุศลก็ขออำลาพาจากไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ
น้องก็บ่แม่นคนขี้ลาย คือจังปล่อยให้เจ้าของเหงานอนาง ตั้งสเปก ไว้สูงโพดบ่ หรือว่ารอผู้บ่าวเกาหลีฝรั่ง